ซีนนี้เลยที่เล่นในบ่อเลือดที่แบบว่าขึ้นมาแล้วก็เลือดเยอะๆอะนะคะหนูไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนเลย เดนิสเจลินชาคับปุลค่ะ ในบทก็เป็นตัวละครชื่อหยาดค่ะ เป็นน้องสาวคนที่สี่แล้วก็เป็นพี่สาวคนแรก ก็ตั้งแต่ธี่หยดภาคแรกก็เหมือนเจอเรื่องน้องสาวเสีย แล้วก็พอมาภาคสองเรื่องก็ดำเนินต่อมาเรื่อยๆจนตอนนี้ก็ภาคสามแล้วตัวละครก็โตขึ้นเยอะมากๆ รู้สึกว่าภาคหนึ่งจะเป็นภาคที่เล่า story ค่อนข้างเยอะค่ะ แบบว่าเล่าเรื่องราวของครอบครัว แล้วก็จะมีความน่ากลัวค่อนข้างเยอะ แล้วก็พอมาภาคสองเนี่ยทุกคนจะเห็นว่ามันมีแอคชั่นเยอะมาก แบบว่ามีมีแอคชั่นค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะ พอมาภาคสามเนี่ยหนูรู้สึกว่ามันเหมือนเอาทุกอย่างมารวมกัน จริงๆมีซีนแอคชั่นค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แบบบู๊เดือดมาก ใช่ แล้วก็ความหลอนเนี่ยก็ยังมีอยู่แล้วทุกคนก็จะได้เห็นอะไรใหม่ๆที่แบบไม่ใช่มีแค่ผีชุดดำละค่ะ จริงๆรู้สึกเหนื่อย <laughs> แต่ก็สนุกด้วย เพราะว่าส่วนตัวหนูอ่ะเป็นคนที่ชอบซีนแอคชั่นอยู่แล้ว รู้สึกว่ามันแบบมี movement แล้วก็มันท้าทายดีค่ะ ก็มีค่ะ มีเตรียมตัวพร้อมสำหรับการถ่ายอยู่แล้ว เพราะว่าเรารู้ว่าเรื่องเนี้ยถ่ายค่อนข้างโหดมาก เพราะว่าถ่ายในป่าในในถ้ำค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยค่ะ ก็มีการเอ่อฟิตร่างกายเข้าฟิตเนสไว้ก่อนช่วงที่ว่างอะไรเงี้ย พอถ่ายก็จะได้ทำงานได้เต็มที่ รู้สึกว่าเรื่องนี้ไม่ค่อยยากมากเพราะว่าเหมือนสมมุติว่าช่วงนี้เราถ่ายแล้วพอหนัง on เดือนตุลาอีกแป๊บเดียวเราก็ถ่ายอีกแล้ว <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าระยะเวลา range มันแบบไม่ถึงครึ่งปีด้วยซ้ำก็เลยรู้สึกว่าโอเคนะไม่ไม่ยากมากกับการที่จะกลับมาเป็นตัวละครแล้วรู้สึกว่าหนูค่อนข้างแบบเข้าใจตัวละครนี้มากๆด้วยก็เลยแบบว่าโอเคแล้วพอกลับไปเจอพี่น้องทุกคนมันก็ยิ่งแบบว่าความรู้สึกเดิมก็กลับมา อันแรกคือกล้าหาญ อันที่สองคือรักครอบครัว อันที่สามคือสวย <laughs> รู้สึกว่าหนูคล้ายตัวละครนี้ในเรื่องของความกล้ามั้งคะ รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่ต่อให้เราจะรู้สึกว่าเรื่องนี้เรากลัวมากแค่ไหนไม่อยากทำมากแค่ไหน แต่ว่าเราก็ต้องทำอะค่ะ เพื่อที่จะได้มีผลลัพธ์อะไรสักอย่างออกมาได้ดีอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าความกล้าหาญนะเป็นสิ่งที่ที่คล้ายกันมากๆ แล้วก็รักครอบครัวที่ต่างคือรู้สึกว่าเขาจะมีความน่ารักแบบเรียบร้อยอยู่ <laughs> ตัวอย่างจะแบบเรียบร้อยกว่าเดนิส <laughs> ค่อนข้างเยอะค่ะ ด้วยความที่ตัวละครมันผูกพันกับครอบครัวแล้วก็พี่น้องมากๆ ช่วงซีนที่แบบทุกครั้งที่เป็นซีนที่แบบน้องกลับมาแบบน้องเสีย ภาคแรกเป็นน้องเสียเราก็รู้สึกว่าเราเสียใจมากๆสูญเสียอะไรมากๆจนแบบร้องไห้แบบไม่หยุดเลยค่ะ ตอนที่ถ่ายซีนนั้น แล้วก็พอมาภาคสองที่เราได้กลับมาเจอน้องอีกครั้งหนึ่งอ่ะ อันนี้ก็คือหนักมากเหมือนแบบความรู้สึกเดิมๆมันกลับมาใช่เราก็ต้องใช้เวลา recovery สักแป๊บหนึ่งอืมเพราะว่าแบบรักน้องมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนจบภาคสองนี่แบบดาวมากอืม ต้องเป็นซีนนี้เลยที่เล่นในบ่อเลือดที่แบบว่าขึ้นมาแล้วก็เลือดเยอะๆอะนะคะหนูไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนเลยอ่า setting มันดูแบบว่าเออว้าวมากทั้งแบบเทคนิคการถ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าเป็นอีกซีนหนึ่งที่จะจำตลอดเลย ต่างมากค่ะจริงๆตั้งแต่เรื่องเทคนิคการถ่ายแล้วแบบว่า production ก็ต่างกันแล้วแล้วก็ในฐานะนักแสดงก็รู้สึกว่า acting ต่างกันใช่เหมือนเวลาเล่นแบบว่าดราม่าของละครนะคะเป็นละครเราก็จะรู้สึกว่าเออมันอาจจะต้องเล่นแบบโอเวอร์ขึ้นมาหนึ่ง step เพราะว่ามันฉายในทีวีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอมันเป็นหนังอะเราต้องเน้นความแบบ real มากๆใช่แบบรู้สึกแค่ไหนเล่นแค่นั้น อ๋อใช่ <laughs> ใช่อย่างต่ำก็น่าจะแบบหกเดือนนะคะใช่แต่ว่าพอเป็นหนังมันแบบสองเดือนก็เสร็จแล้วอืมได้ดูไวด้วยเหมือนหนังเราอยู่แค่กับตัวละครแค่สองเดือนแต่ว่าซีรีส์คือแบบหกหรือแปดอะไรอย่างเงี้ยอืม จริงๆก็ช่วยเยอะมากๆเหมือนกันค่ะทั้งประสบการณ์ที่เราเคยเจอมาแล้วหนูโชคดีที่ก่อนจะมาเล่นธี่หยดอะเราเคยผ่านงานมาบ้างแล้วก็เลยรู้สึกว่าเรามีประสบการณ์ <laughs> พอมาเรื่องนี้ก็เลยก็ก็โอเคก็ก็ปรับตัวนิดหน่อยค่ะแล้วด้วยตัวละครที่เขาอายุไม่เยอะด้วยยังอายุน้อยใช่ก็เลยไม่ไม่ยากมากอืมพอเรามีประสบการณ์มาก่อนแล้วเราจะรู้ว่าเราต้องทำการบ้านยังไงกับตัวละคร ยังอยากเล่นหนังอยู่ค่ะแบบภาพยนตร์รู้สึกว่าอินกับความเป็นภาพยนตร์มากๆเออแบบชอบแล้วก็จริงๆบทอะไรก็ได้เลยขอแค่เป็นแบบเป็นหนังแอคชั่นละกันรู้สึกว่าอยากลองเล่นหนังบูดูแบบปกติผู้หญิงจะแบบ ไม่ค่อยได้ได้เล่นแนวนี้ใช่ใช่ใช่ก็เลยคิดว่าอืมถ้าได้ลองน่าจะดีค่ะ ถ้ามีเวลาก็จะแบบว่าเข้าฟิตเนสค่อนข้างเยอะ ช่วงนี้แบบจริงจังขึ้นเยอะมากๆ แล้วก็ไปให้บ่อยเท่าที่จะทำได้ <laughs> แล้วก็ <laughs> มีกิจกรรมใหม่ที่ชอบก็คือยิงธนูค่ะ รู้สึกว่าเป็นเพราะว่าเราต้องเตรียมความพร้อมตลอดในเรื่องรูปลักษณ์ภายนอกด้วยความที่เราเป็นนักแสดงเราต้องแบบเหมือนพร้อมที่จะออกสื่อตลอดเวลาใช่แล้วก็อีกเรื่องก็คือรู้สึกว่าการออกกำลังกายมัน healthy กับจิตใจมากๆเหมือนกันค่ะเหมือนออกแล้วเรารู้สึก รู้สึกดีอะรู้สึก happy อืม <laughs> ใช่ส่วนยิงธนูก็น่าจะเป็นเพราะว่าดูหนังมั้ง <laughs> เราก็เลย ใช่แบบ Hunger Game ก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าผู้หญิงแบบยิงเป็นน่าจะดูเท่ดีก็เลยแบบว่าลองบ้างแล้วพอลองก็เออก็ไม่ยากขนาดนั้น <laughs> ก็เลยสนุกดีค่ะ นักแสดงเป็นอาชีพเดียวที่เคยคิดไว้เลยใช่แต่ว่าตอนนี้หนูเรียนเรียนฟิล์มอยู่ค่ะเรียนที่มหาลัยเรียนฟิล์มอยู่ก็เลยรู้สึกว่านอกจากเบื้องหน้าแล้วเราก็อยากทำเบื้องหลังด้วยคิดว่าสักวันน่าจะอยากทำทำหนังเองสักเรื่องแบบเป็นผู้กำกับเองโปรดิวเซอร์เอง ต่างมากเลยค่ะ หน้ากล้องหน้าที่เดียวที่เราต้องรับผิดชอบคือการเป็นนักแสดงที่เล่นได้แบบหน้าที่เราเป็นแค่ตรงนั้นเลย แต่ว่าการที่เราเป็นอยู่เบื้องหลังเป็นโปรดิวเซอร์หรือว่าเป็นผู้กำกับคือเราต้อง control ทุกอย่างเลยค่ะแบบทั้งหมดรู้สึกว่างานมันหนักกว่าเยอะมากๆ ก็คิดไว้ว่าอยากทำหนังแนวแบบที่สามารถ inspire คนได้แบบหนังชีวิตใช่รู้สึกว่าประเทศไทยก็มีทำเยอะค่ะ แต่ว่าก็ยังยังอยากให้แบบมีอีก <laughs> ใช่อยากลองลองทำดู อยากขอบคุณก่อนที่ทุกคน support เรื่องธี่หยดแบบเยอะมากๆตั้งแต่ภาคแรกเลยคือรายได้ดีมากๆ แล้วพอมาภาคสองก็คือดีกว่าที่เราคิดอีกก็เลยอันดับแรกคืออยากขอบคุณทุกคนมากค่ะ ที่มาดูหนังไทย แล้วก็ก็อยากจะฝากภาคสามไว้ด้วย <laughs> อยากให้ทุกคนมามาดูต่อว่า เอ้ยความมันมันจะเป็นยังไงความหลอนมันจะหลอนกว่าเดิมแค่ไหนใช่ค่ะ